สวัสดีจ้า มาดูตอนเทเลยนะคะทุกคน ลืมดักอันนึงทุกคน ไปวางลืมไว้เว้ย ดีนะคนไม่ขโมย <laughs> ไปวางลืมไว้ที่ดักกุ้งอ่ะ ไม่ได้ดักอันนึงน่ะ กลับมาจากบ้านก็มาหาดักกุ้งแล้วค่ะนี่ หาอยู่หากินคือเก่า หมานคือเก่าจ้า ช่วงนี้น้ำเริ่มลดแล้ว เขาเปิดน้ำมาเนาะ น้ำเริ่มลดนี่ เยอะนะ เยอะมาก อันหนึ่งอันหนึ่งเยอะมาก เดี๋ยวเราจะคัดแยกปลาให้เป็ดให้ไก่ อู้ ทุกคนจ๋า มันคือเก่า หอยก็ได้เยอะ หอยก็ได้เยอะวันนี้ ดูอันนี้ ดูอันนี้ ปู๊ด คน เยอะมาก เอา หักซะแล้ว ที่ดักกุ้งหักซะแล้วทุกคนจ๋า ไปใส่หม้อน้ำหรือเปล่า อันนี้ดักหักนะเนี่ย ทุกคน อันนี้หักใหม่ด้วยเนี่ย ทำไมหักง่ายจัง เออ เพิ่งซื้อมายังไม่ถึงไหนเลยหักซะแล้ว เนาะ สองอันเลยเหรอเนี่ย ตายแล้วทุกคน หักสองอันเลย เขาที่หาไอ้หอยกันเมื่อกี้หรือเปล่านี่ หักสองอันเลย โอ้ คนรอแป๊บหนึ่งเด้อ ไอ้ที่ดักกุ้งหัก น่าจะคนหาไอ้นั่นเมื่อกี้แหละ ทำหัก อันใหม่ด้วยนะ หักนะ หาหอยเมื่อกี้เขามาหาหอยกัน โอ้ เนี่ยอันนี้ไม่ค่อยถูก โอ้ ใส่ไอ้นั่น ใส่บ่อให้แม่ดิ ทำดีๆ มันจะตาย ว่าจะสั่งที่ดักกุ้งมาอีกด้วยนะ โอ้ ยอดมากทุกคน หมดแล้วจ้า แล้วเราจะคัดแยกนะคะทุกคน คัดแยกหอย หอยก็ถูกเยอะมากเลยค่ะ ตอนนี้กำลังคัดแยกอยู่เด้อ นี่ หอย หอยเชอรี่ เดี๋ยวเขาจะเอาหอยเชอรี่หรือเปล่า จะแถมให้เขาเนี่ย เขามาซื้อหลายอย่าง เดี๋ยวแถมให้เขา หอยเชอรี่ ถ้าเขาจะเอานะ ตำส้มตำ เลี้ยงไม่เลี้ยงแล้วหอยเชอรี่ น้ำมันไอ้นั่นเร็ว เราจะคัดแยกแล้วก็เราจะไลน์ไปบอกเขานะคะ เยอะมาก วันนั้นก็เอากลับบ้าน ลูกค้าถามหา ไม่ได้ขายนะ เอากลับบ้านหมด หอยจุ๊บก็อ้วนๆ หอยจุ๊บอะ นี่ค่ะทุกคน ได้เยอะอยู่จ้าวันนี้ ได้เยอะมาก นี่ โอ้ ปลาก็พอปลาเนาะ นี่ โอ้ ปูได้ตลอดเลยนะปูเนี่ย จับได้ตลอดเลยนะปู ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเราจะเก็บให้ลูกค้า เดี๋ยวเราจะคัดแยกไปให้ลูกค้าแล้ว นี่สดๆ ร้อนๆ เลยจ้า สวัสดีค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ